ฝันเห็นตะกร้าของขวัญ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่ 1สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะได้ข่าวคราวจากเพื่อนเก่านะครับ เรื่องราวเก่าๆรวมถึงคนรักเก่านะครับ สถานการณ์ในชีวิตนะครับ โดยทั่วไปนั้นนะครับ ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมๆ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ท่านนึกถึงอดีตนะครับ คิดถึงความหลังเก่าๆนะครับ ที่ผ่านเลยไปแล้วนะครับ เรื่องการงานก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่สบายๆนะครับ สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ความก้าวหน้าก็ยังอาจจะไม่ชัดเจนนักนะครับ ในเรื่องของการเงินครับก็ถือว่านะครับพอมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามาเยอะให้เหลือเก็บมากนักนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ หากท่านนะครับเคยเลิกลากับใครไปนะครับ ก็มีโอกาสที่กลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ มีโอกาสที่จะความรักนะครับ กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนในคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ ก็ระยะนี้เป็นระยะเวลาที่ท่านจะอบอุ่นใจนะครับ แล้วก็มีความสุขสมหวังในชีวิตรักมากขึ้น ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับ ท่านในช่วงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ระยะนี้นะครับอาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ เรื่องงานต้องระมัดระวังนะครับ จะทำงานผิดพลาดอย่าใจร้อนหรือเร่งรีบจนเกินไป ควรตรวจทานโดยเฉพาะเรื่องเอกสารนะครับ รวมถึงเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของงานนะครับ อาจจะมีการเดินทางในเรื่องของการเกี่ยวกับงานเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะได้ข่าวสารเกี่ยวกับการงานใหม่นะครับ การเงินนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นความใจร้อนของท่านเองนะครับ มักจะใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับทำให้บางทีเอาทำไมมันหมดไปเร็วอย่างเงี้ยนะครับ ความรักในคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักใหม่นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ความรักยังยากที่จะคาดเดาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คงต้องดูใจนะครับ ใช้เวลานะครับร่วมกันให้มากขึ้นกว่าเดิม ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะเริ่มเห็นลู่ทางมองเห็นเป้าหมาย ความสำเร็จต่างๆ รอท่านอยู่นะครับแต่ว่าต้องแลกด้วยความพยายามและมุมานะอย่างมากนะครับเรื่องการงานก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับบางท่านก็อาจจะได้งานใหม่นะครับบางท่านก็จะต้องพยายามนะครับที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จนะครับท่านก็จะได้ภาคภูมิใจนะครับในสิ่งที่ท่านทำอาจจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใดนักนะครับแต่ว่าท่านก็มีความสามารถในการจัดการในการดูแลสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปพึ่งใครให้มากมายนะครับเพราะว่าถ้าท่านสามารถผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ท่านเองก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับในเรื่องเงินนะครับก็จะพอมีให้จับจ่ายใช้สอยได้นะครับก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนะครับเรื่องความรักก็ท่านต้องลุยเท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะชนะใจฝ่ายตรงข้ามได้ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับในเรื่องความรักอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดังใจนะครับระวังความหึงหวงมากจนเกินไปครับทำให้ท่าน หรือคนรักอึดอัดแล้วก็เบื่อหน่ายไปในที่สุดนะครับโดยพื้นฐานนะครับท่านอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับมักจะยึดติดกับความต้องการของตัวเองมากจนเกินเหตุทางที่ดีนะครับควรเปิดใจคุยกับคนรักแล้วก็ปรับตัวเข้าหานะครับพบกันคนละครึ่งนะครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการที่ท่านเรียกร้องแต่ฝ่ายเดียวนะครับท่านอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องการเงินนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ามีเงินให้จับจ่ายใช้สอยไม่ได้ขัดสนอะไรนักนะครับเรื่องงานนะครับก็เป็นในลักษณะที่พอทำไปได้เรื่อยๆไม่ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ได้ถอยหลังนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข6หมายเลข11หมายเลข7หมายเลข4ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข11